สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวหน้าไม้ s3 ครับระหว่างค่ายของช่างนะกับอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เขา ส่งมาให้ทำลำกล้องให้ครับ วันนี้ก็จะมาลองวัดขนาดดูนะครับของ ของปีกมันจะยาวเท่ากันไหมครับ สำหรับของ s3 ของช่างนะนะครับ ตัวนี้จะยาวประมาณ สี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ สี่สิบหกครึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะยาวประมาณสี่สิบเจ็ดครึ่งนะครับ ก็ยาวต่างกันนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวปีกด้านในของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ แล้วก็ตัว s3 ของช่างนะจะเป็นเหล็กแหนบสปริงครับ ส่วนตัวนอกจะเป็นเหล็กแหนบสปริงเหมือนกันครับ สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวยิงกล่องกระดาษนะครับ อ๋อ สำหรับสเปคพานท้ายของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ ท้ายจะเป็นไม้ครับ ไม้สีแดง สำหรับของช่างนะจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ต่างกันครับ แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบความแรงนะครับแรงยิงกับ เจ้าสีแดงกับเจ้าสีดำนะครับใครจะแรงกว่ากันครับ ตัวนี้จะมีกระดาษประมาณ ห้าแผ่นนะครับเราจะมาลองยิงดูนะครับว่าใครจะแรงกว่ากันนะครับ เอ่อเอาเป็นว่าขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เอาไว้ใส่นี่ นี่ ครับ นี่ครับเราจะทดสอบการยิงดูนะครับว่าใครจะแรงกว่ากัน เป็นการทดสอบแบบบ้านๆนะครับ อันนี้เราจะยิงไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเราจะแค่ทดสอบความแรงเฉยๆนะครับ ว่าเจ้าสีแดงกับเจ้าสีดำใครจะแรงกว่ากันนะครับ มาลองดูตัวสีดำก่อนนะครับ ตัวนี้ของช่างนะนะครับ โดนไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะยิงตัวสีแดงต่อเลยนะครับ ตัวสีแดงนะครับ นี้ ต้องขออภัยนะครับที่ยิงไม่แม่นครับไม่ใช่ มือยิงครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่ามัน ใครจะแรงกว่ากันนะครับ ทะลุไหม ตัวนี้นะครับ ตัว เอส สาม สีดำเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทะลุออกตรงนี้นะครับ แต่ตัวสีแดงไม่ทะลุครับ ยังไงครับ ไม่ทะลุ
เปิดดูเข้าสิแผ่น
เราจะมาแกะดูนะครับ มันเข้ากี่แผ่น นี่ครับ สีแดงฝั่งนี้นะครับ แผ่นแรก แผ่นสองทะลุนะครับ ตัวสีแดงแผ่นสามก็ทะลุนะครับ แผ่นที่สี่ นี่ไงครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตัวสีแดง ไม่ทะลุนะครับ ทะลุสี่แผ่นครับ ส่วนแผ่นที่ห้าเป็นรอยเฉยๆครับ ไม่ทะลุ ส่วน เอส สาม สีดำทะลุเลยนะครับ แผ่นที่ห้า เอส สาม สีดำถ้ามีอีกสองแผ่นสามแผ่น ผมว่าน่าจะทะลุเหมือนกันนะครับ ตัวสีแดงนี่ครับทะลุแค่สี่แผ่นนะครับ สำหรับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว เจ้าหน้าไม้ เอส สาม สีแดงกับสีดำนะครับ ส่วนใครสนใจก็สามารถติดต่อได้กับที่เบอร์ช่างนะนะครับ เดี๋ยวเบอร์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ